โรงเรียนประชาราษฎร์สามัคคี ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบสาม ตำบลบ่อถ้ำ อำเภอขานุวรรักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร โรงเรียนประชาราษฎร์สามัคคีเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนประชาราษฎร์สามัคคีจัดการศึกษาเพื่อเด็กไทย เก่งดีมีสุข สืบสานวัฒนธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน กีฬาดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้เหมาะสมตามช่วงวัย ใช้การจัดการเรียนการสอนโดยระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เนื้อหาสาระทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนได้ให้การสนับสนุนในกิจกรรมที่ผู้เรียนสนใจและมีความถนัด เช่น การสนับสนุนการแข่งขันกีฬา รวมถึงด้านการประกอบอาชีพตามบริบทของชุมชน โรงเรียนประชาราษฎร์สามัคคีได้จัดทำหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้จากประสบการณ์จริง อันจะนำไปสู่การใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิต โรงเรียนมีการประสานความร่วมมือกับชุมชนในทุกด้าน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการดำเนินการจัดการศึกษา และให้ความร่วมมือกับชุมชนในการจัดกิจกรรมต่างๆ โรงเรียนประชาราษฎร์สามัคคียังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ผู้เรียน ร่วมกับภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน เพื่อที่จะสร้างคนดี สร้างคนเก่ง ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป